คุณผู้ชมจะทำอย่างไรครับ ถ้าวันหนึ่งมีหมีตัวใหญ่เนี่ยบุกรุกมาบริเวณพื้นที่บ้านของคุณครับครั้นจะออกไปไล่ด้วยมือเปล่าเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องนะครับ หรือว่าจะไปใช้ปืนยิงไล่เนี่ยมันก็จะดูรุนแรงเกินไปครับ ก็มีชายหนุ่มอเมริกันคนหนึ่งครับเขามีการโพสต์คลิปวิดีโอนะครับที่เขาเนี่ยใช้วิธีนี้ครับในการไล่หมี และประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อด้วยครับ โดยหนุ่มชาวอเมริกันคนนี้ครับเป็นชาวรัฐนอร์ทแคโรไลนาครับก็มีการใช้วิธีไล่หมีแบบสุดแปลกแหวกแนวครับเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์มากเลยครับ โดยเขาเนี่ยใช้วิธีการสวมชุดคอสเพลย์หมีที่ขนาดใหญ่กว่าเจ้าหมีที่มาบุกรุกบ้านของเขาครับ จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเดินย่างออกไปบริเวณหน้าบ้านครับโดยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ทำท่าแบบว่า ขู่นะครับแล้วก็ไล่นะครับเคาะรถให้เกิดเสียงดังครับเพื่อที่จะไล่เจ้าหมีตัวหนึ่งครับที่บุกรุกเข้ามาบริเวณพื้นที่บ้านของเขาเนี่ยก็เรียกว่าหลายครั้งแล้วนะครับ สร้างความวิตกกังวลให้กับครอบครัวของเขาก็เลยต้องหาวิธีมาไล่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ การจะไปใช้ปืนยิงเลยเนี่ยมันก็จะดูรุนแรงเกินไปครับ การจะออกไปไล่ด้วยมือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องครับเพราะหมีอาจจะมาทำร้ายได้ เขาก็เลยต้องหาวิธีทำครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับกลายเป็นว่าได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีครับหมีตัวนี้เมื่อเห็นร่างของหมีที่ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งเป็นมนุษย์นี่แหละ แต่ว่าสวมชุดคอสเพลย์หมีป่าไว้นะครับ ก็ทำให้มันกลัวนะครับ แล้วก็เริ่มขยับแล้วก็วิ่งหนีกลับเข้าไปในป่านั่นเองครับ คลิปนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ของอเมริกามากเลยทีเดียวครับ หลายคนก็ชื่นชมนะครับว่าเออเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ก็น่าจะเอาไปทำตามได้ แต่ว่าก็มีการเตือนกันนะครับว่าควรจะทำอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จซะทีเดียวครับ เพราะว่าหมีบางตัวเนี่ยอาจจะเห็นว่าคุณเนี่ยไปสวมชุดหมีเหมือนกัน แต่มันจะมองคุณเป็นศัตรูหรือเปล่า มันอาจจะพุ่งเข้าทำร้ายคุณมากกว่าหนีไปนะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วย ไม่ควรที่จะสวมแล้วก็เข้าไปใกล้มากเกินไป ถ้าเห็นท่าไม่ดีเนี่ย ทางที่ดีสุดเขาบอกครับก็คือวิ่งหนีครับ
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด